การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้จัดที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งก็จะมีการพิจารณาต่ออายุพรกฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยมีวาระที่น่าสนใจเช่นการพิจารณาต่ออายุพรกฉุกเฉินจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ไม่มีการพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉินที่ใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองตามที่ภาคธุรกิจเรียกร้องนอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีขออนุมัติงบกลางเพิ่ม 2,200 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้กู้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.รายใหม่หลังสำรวจพบมีผู้ต้องการกู้กว่า 260,000 คนนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าหากยกเลิกการประกาศใช้พรกฉุกเฉินจะมีผลดีกับการท่องเที่ยวของไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นฮ่องกงและแถบทวีปอเมริกาที่กำลังประสบปัญหาพายุหิมะทั้งนี้ประเทศไทยได้รับผลกระทบด้านการท่องเที่ยวทำให้รายได้ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับ 2 เดือนของปีที่แล้วจากเดิมมีนักท่องเที่ยววันละ 70,000 คนเหลือเพียง 45,000 คนต่อวัน